สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มารีวิว สี่สิบ แรงครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที จดทะเบียนปี หกสอง นะครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม ราคาเบาๆครับคันนี้ครับ ส่วนรถสีสันเดิมๆนะครับ คันนี้ปีหกสอง เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ก็มีรอยถลอกบ้างนะครับผม ตอนนี้เลขไมล์อยู่ สองพันยี่สิบแปด ชั่วโมงครับผม สองพันยี่สิบแปด คันนี้มาเฉพาะอุป อุปกรณ์ด้านหน้านะครับผม ขายเฉพาะอุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียวก่อน ท่านใดที่ต้องการผานหลังโรตารี่ก็โทรมาคุยกันนะครับผม อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเดิมๆครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอครับ ยางหน้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับผม เครื่องสตาร์ท ง่ายไม่เขกไม่ไอไม่ลากไม่เผาหัวนะครับ เครื่องเดิมๆครับผม ราคาเบาๆครับคันนี้ครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียว ท่านใดที่สนใจท่านใดที่หาอยู่แวะมาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมานะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนครับผม จากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ